สวัสดีจ้ะพี่น้อง พ้อกับสาวอุบลอยู่นิวซีแลนด์คือเก่าจ้า มื้อนี้มากินข้าวเที่ยงนำกันหมู่มาเฮ็ดกับข้าวมาเรียนเฮ็ดกับข้าวไทยจ้ะ Say hello, Charlene.
Hello.
เพิ่นอยากได้สูตรอันหมักไก่แล้วก็ตำบักถั่วพี่น้อง ก็เลยเอิ้นเพิ่นมามากินข้าวนำกันเลยว่าซั่นมาจ้าสาวอุบลเฮ็ดตำบักถั่วจ้ะพี่น้องแล้วก็อันหมักไก่อันจะมีอกไก่กับน่องไก่จ้ะแต่ว่าอันสูตรเพิ่นเพิ่นอยากได้อันไก่เป็นโตจ้ะอบไก่เป็นโตก็เลยบอกสูตรเพิ่นไป แตงโมกับแกงหน่อไม้คือเก่าจ้ะจ่งไว้อันใส่ซองแข็งไว้ว่าจะเอาไว้ให้เพิ่นเพิ่นมาแล้วก็เลยกินนำกันซะเลยนึ่งข้าวเหนียวจ้ะพี่น้องจ้าผักอยู่สวนคือเก่าแล้วก็อันนี้ผักชาลีนเอามาฝากเพิ่นปลูกอยู่สวนเพิ่นจ้าอันหอมสดๆแล้วก็อันผักอันปกโชยเนาะจ้ะเนาะโชยซ้ำมาจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิกินสาวอุบลขอบคุณพี่น้องหลายๆนะจ๊ะเนาะที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจด้วยจ้ามา Dig in, Charlene.
Brady. I shut it for a reason.
<laughs> คนรูปหล่ออยากเบิ่งว่าปิดอัน
Thank you.
ผ้าม่านเฮ็ดหยังพะนะมาเด้อจ้าพี่น้องจ้ากินนำกัน เอิ้นเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้ามาพ่อใหญ่บ่กินจ้ามื้อนี้ And the
Oh, that's
vegetable in my garden is growing quite good at the moment. Not eating it.
Okay, well, eat some watermelon then.
Dig in.
Mum will eat your chicken then, eh?
Yeah.
Okay. Don't waste it.
บ่กินดอกข้าวกินบักโม่พะนะ คนรูปหล่อว่ะ
Your rice. Oh yeah, this one here.
ผักเราปลูกอยู่สวนน่ะปลอดสารจ้ะงามๆเราให้บักหลายหนึ่ง
It's nice that.
We have to try bamboo soup too.
So do you buy this plant?
Oh, my Thai friend give to me first time.
Oh, okay.
Can you try some?
แซ่บพี่น้อง
What does that taste like?
Have a taste. Bit peppery. Try it.
Just a little bit, but not much. ไม่ได้จ้า
You like it? Mm?
What do you think?
I like it.
You like it? Oh.
คนหน่อยลองกินใบผักแพรวเบิ่งพี่น้อง มักอยู่พะนะ
<laughs>
You like it? We call a Vietnamese mint.
Oh no, it doesn't now. <laughs>
Okay.
Don't spill it out. Don't do that.
<laughs> ขมไว้พะนะบัน
Yeah.
I can't take a drink.
Quick, have a drink then. Mm. Nice, eh?
Look, Mum.
Oh yeah. Working.
Yeah, that all the time is it from over there.
Mm.
It's good, it's working.
It's good, it's working. I made that perfect.
ค่ะพี่น้องเอ้ย
Spicy?
ใช่
Spring roll?
Just a little bit. But I like it.
Mm.
Yeah.
Oh, don't be fussy, Brody.
<laughs>
I don't like watermelon.
Oh, that's funny. You used to. Have some sticky rice in.
What, he doesn't like watermelon?
He does, but <laughs> he's just being fussy.
Mm.
Hey, Brody.
That's not a snowman.
เกือบสิบ่ายสองพี่น้องเขาก็ได้กินข้าวเที่ยง
<laughs>
ข้าบอกสูตรกับข้าวพวกนี้จ้ะ
Mm. You made this perfect.
แซ่บมากพี่น้องใส่แบบบัวปากบัวเตียงเลยหิวข้าว
Does I have any Christmas trees?
New to be.
Christmas time.
Pardon?
New to be when the kid young.
But not now. Only when the kids were young. They're all grown up now.
คนหน่อยถามเจ้าคือบ่มีอันต้นคริสต์มาสพะนะ
<laughs> You like Christmas, eh, Brady?
Pardon?
You like Christmas, eh? Hmm?
Christmas good.
Mm.
Santa bring the gift ได้
Oh.
Santa bring a gift.
It's not really working.
It is working. It's good. Hey.
แซ่บพี่น้อง
Mm.
ผักสดๆจากสวนนี่มันแซ่บพี่น้องเอ้ยไม่สารพิษทั้งกินทั้งเว้า I like that if I eat something that I forgot the meat. <laughs>
Eat all the veggies.
คันได้กินส้มตำก็เริ่มกินเนื้อพี่น้อง
Yeah, it's the best.
ตำหยังก็ย่างสาวอุบลมักถ้าเกินซ้ำ
Yeah, I might need some more
หมอ
beef meat.
กินดับครับ
Yummy, yummy. Hey,
หวานคักบักโม่ถือกซ่องนี่พี่น้อง ผลไม้อันใดถือเข้าก็กินอันนั้นเนาะก่อนเนาะจ้ะเนาะ I think we go now.
Mm-hmm.
ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามาติดตามเนาะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบายจ้า